สี่วันเกิดดังต่อไปนี้ครับ ดวงจะเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บนะครับ กินดีอยู่หรูชีวิตจะสบายขึ้น ถึงแม้ว่าจะต้องลำบากตรากตรำมาตั้งแต่ยังเด็ก ต้องลุยต้องสู้นะครับ ฝ่าฟันอุปสรรคเหนื่อยแทบตาย เรียกได้ว่าดวงของคุณต้องผ่านมรสุมมาตั้งมากมายครับ โดยพื้นฐานของคุณแล้วเป็นคนที่จิตใจอ่อนขี้สงสารครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าคุณเป็นคนที่ชอบปิดทองหลังพระ ชอบช่วยเหลือผู้อื่นสนับสนุน support อุปถัมภ์คนรอบข้างนะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีนะ แต่คุณเป็นคนที่มักจะทำบุญกับคนไม่ขึ้นนะครับ ลองสังเกตตัวเองดูดีๆนะครับบางคนครับทำดีแล้วนะครับ รวมไปถึงให้ใจแล้วครับ กลับกลายเป็นศัตรูซะอย่างนั้นเลยนะครับ บอกเลยครับทำดีแทบตายเหมือนไฟตกน้ำนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ จังหวะดวงกำลังจะเปลี่ยนแล้วครับ อีกไม่นานเกินรอครับ คุณจะเป็นคนที่มีดวงเหลือกินเหลือเก็บเหลือใช้กินดีอยู่หรูชีวิตของคุณจะสบายขึ้นอย่างแน่นอน บอกได้เลยครับ เป็นจังหวะโอกาสของคุณนะครับ เรียกได้ว่าจะสบายในบั้นปลายเลยชีวิตเลยก็ว่าได้ครับ ได้แก่คนที่เกิดวันจันทร์นะ คนที่เกิดวันศุกร์ คนที่เกิดวันเสาร์ และคนที่เกิดวันพุธนั่นเองครับ และใครที่เกิดตามที่ผมบอกครับ บอกได้เลยว่าชีวิตของคุณจะเริ่มดีขึ้นและจะสบายขึ้นอย่างแน่นอนครับ